โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้กับผม QRITO นะครับเราอยู่กันกับเกม Subnautica Survival Part ที่สามนะครับผมที่ผมหายไปนานนะครับก็ ยังคือ คือยังไม่ตายนะครับ <laughs> ก็เอ่อก็ผ่านช่วงปีใหม่มาแล้วนะครับก็ต้อง สวัสดีปีใหม่นะครับก็ถึงมันจะผ่านมานานแล้วแหละนะตอนปีใหม่ก็ฉลองหนักนะฮะ ไม่เป็นอันทำคลิปทำอะไรเลยนะเรียกได้ว่าอู้นะฮะไม่มีเหตุผลอะไรพิเศษนะฮะอู้ <laughs> ต้องขออภัยนะครับสำหรับคนที่รอไอ้เหี้ยมีคนรอด้วยเหรอวะ
No.
โอเคอ่า part นี้ผมก็ นะครับ เตรียมนะไม่ได้เตรียมเดี๋ยววะได้จาก part ก่อนนะสมผสมเอาไป craft laser cutter นะฮะ จะไปเปิดดูนะฮะว่าในประตูนั้นมีอะไรนะครับ แล้วก็มีคนบอกผมว่าอ่า อะไรวะไอ้แผงโซลาร์เซลล์นี่สามารถติดบนไอ้นี่ได้ใช่ปะ ติดบน sea moss ได้นะฮะเดี๋ยวผมลอง อ่า จะได้แบบชาร์จพลังงานอะไรอย่างงี้ โอ้เฮ้ยแม่งติดได้จริงเหรอโอเค แต่เขาก็ติดได้นะครับบอกผมนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะนี่ถ้าไม่บอกนี่กู ไม่ไม่รู้จริงๆนะฮะผมไม่ค่อยไปดูคลิปคนอื่นเท่าไหร่ฮะ เลยแม่งไม่ค่อยเอาอะไรใส่ตัว <laughs> เล่นแบบโง่ๆชิบหายเลยอ๋อ มันไม่ตรงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่าผมก็ อัพ speed อินเทอร์เน็ตนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ ดี แอล ที นะใช้ True นะครับสามสิบเมกนะ คุ้มนะครับผมเร็วแรงเลยทีเดียวเออไม่ต้องไม่ต้องตรงแม่งละนะฮะ ก็เพื่อ อรรถรสนะคนดูไม่ไม่ได้อรรถรสเดี๋ยววะแบบเพื่อความรวดเร็วนะฮะในการอัปโหลดเฮ้ยไอ้ไอ้บ้า โอ้โห <laughs> ไอ้ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ แม่งติดได้แล้วมัน ทำไมมันไม่ขับอ่ะงงเอ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแบบมันติดแล้วมันไม่เนี่ยครับมันไม่ติดอ่ะ เหมือนมันลอยอยู่เฉยๆอ่ะ อะไรวะเนี่ยไอ้บ้า นี่อุตส่าห์มาพร้อมกับความหวังเนี่ยมันส่งพลังงานไปนู่นนะเนี่ยมันไม่ได้ติดกับไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง ขี่นี่ไปไกลดิเผื่อมันช่วยได้ มันเกี่ยวปะวะ ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้หรือเปล่านะ เสียเวลาตรงนี้นานนิดนึงนะครับโอเค อุ้ยเอ้ย อ่า เดี๋ยวขอติดให้มันตรงๆหน่อยดิ มึงวางได้แบบง่ายๆง่ายดายมาก แต่เสือกใช้ไม่ได้อ๋อ ใจจะขาดครับ เวลาวางเนี่ย อือหือ อ่ะ ขอลองเข้าดู นี่ไง โอ้ ไอ้บ้า ทำไมติดแล้วมันไม่ได้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน เราไปที่ ที่นั่นดีกว่านะครับ ไอ้ ซากยานนะ ที่เราเล็งไว้อยู่ กูลืมแล้ววะ มันอยู่ตรงไหนวะ รู้สึกว่าจะอยู่ทางนู้นนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าผมตรงดิ่งไปทางไอ้ซากยานใหญ่นะครับ ยานออโรรานะฮะ แล้วก็ไปเจอนะครับ ตุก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 นั่นไง อยู่ข้างหน้า เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่
Caution, blood nutrient levels decreasing.
โอ้
Calorie intake recommended.
เอา หลงแล้วเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ตอนแคสตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะเสียงแบบไอ้นี่หน่อยนะฮะ อาจจะแหบๆนะครับ เพราะว่าเวลาคนเรามันง่วงนอนมันจะเป็นยังไงอะเส้นเสียงมันเป็น เออช่างแม่งเหอะ ผมว่าผมเปลี่ยนทิศทางดีกว่า ไม่น่าใช่ทางนู้นเว้ย อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองมาดู งงนะสัตว์ งงแบบไม่ได้เข้านานนิด ลืมหมดเลย ทีเดียว <laughs> ขออภัยนะครับ กลับบ้านมากินข้าวดีกว่า <laughs> แม่งหาไม่เจอ ผมว่าแม่งมันต้องคราฟไปนี่แหละฮะ ต้องคราฟสล็อต เอตู้เก็บของเพิ่มแล้วแหละฮะ แม่งของมันเยอะเกินแล้วตอนเนี้ย มันไม่มีที่ อ้าวเวียน ไม่มีที่ใส่แล้วเนี่ย อ่า glass <coughs> แล้วก็อะไรวะ โอเค มามาจัดมาให้พี่สักหนึ่งอัน ไว้ตรงไหนดีวะ อ่า ต้องเอาเหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ อ้าวเฮ้ย เรียบร้อย อ้าว ใส่ไปหมด เอาเหี้ย ไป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  เฮ้ย อย่าพึ่ง มีดไม่ต้องไป ใช้อยู่นะฮะ Rifle Fragment เอาไปอยู่ในคัตเตอร์ เดี๋ยวนะ Stasis Rifle เนี่ย ผมไม่นี่ยังวะ อ่ะ หรือว่ามันนินอะไรแล้วใช่ไหม แต่ผมลงไปเก็บมา เออ สงสัยเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยว มา เรามาพร้อมความหวังใหม่ ต้องเจอดิวะ ไม่เจอได้ยังไงอะ ดูองศาก่อน น่าจะอยู่ทางไหน เฮ้ย มันมองยากจัง งงจริงวะ ตรงนี้วะ อ่ะกูลองไปสักที่หนึ่งอะ คือกูยังงงตัวเองเลยฮะ โอ้ยเจ็บเจ็บ แบบ กูหาเจอได้ไงวะไอ้สัส งงเลยเนี่ยตอนเนี้ย โคตรมั่ว รู้ไว้ว่ามันมันน่าจะเป็นแถวแถวนี้หรือเปล่าอะแบบ เป็นมีหญ้าแดงๆเนี่ยเยอะๆนะ โอ้โหโคตรงงเลย ทำไมกูหาเจอวะ ไปทางไหนวะเนี่ย โอเคสำหรับคนที่แบบมาเม้นมาแนะนำอะไรนี่ก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ด่านะครับผมอ่าน
Caution,
อ่านแทบแทบทุกคอมเมนต์นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ อุ๊ย เจอแล้ว แหมโชคเข้าข้างจริงๆ โอ้ เจอแล้ว โอ้โห ในที่สุดน้ำตาจะไหลครับตอนนี้ โอเค เราต้องไปตรงที่มันใกล้ๆ เออ ต้องมาจอดตรงนี้ฮะ ตรงนี้ใกล้ อ๋อ รอป๋าแป๊บหนึ่งนะ กรึบ <laughs> มาเราจะมาเปิดแบบหล่อๆ จะเอ๋ โอ้โห โคตรมืดอะ แต่ผมว่าผู้ชมมืดกว่าอีกจริง โอเค นานนานนะ โอ้ shit คัด อ่า open เอ้า นึกว่าจะมี action แบบอะไรแบบปื๊ด ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีอะไรเลยนี่วะ <laughs> ยิงไปแบบโง่ๆอย่างเงี้ย ดูดู อ่า เรา เรา เราตามเส้นนะฮะ เอาตามเส้น อื้อ <laughs> ยิงตรงนี้แต่แม่งแม่ง โคตรอัตโนมัตินะฮะ เป็น โอ้โห โคตรคุณภาพเลย จริงๆ มืดสุดๆ มืดสุดๆเลย คือตอนนี้หายใจไม่ออกครับผม ไม่มีออกซิเจนนั่นเนี่ย โอ้โห อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มันลึกจังอะ โอ้โห
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
เวน เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ ว้าว โอ้ โอ้ ไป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  รีบไปครับผม อุ๊ย
Welcome aboard, Captain.
<sighs> สดชื่น เอาละ เราไปพร้อมกับออกซิเจนที่ มีปริมาตรมากมากพอนะฮะ แล้วเราก็ต้องไปอย่างเร็วด้วยนะครับ ต้องขี่ ยานพาหนะ ที่มีความคล่องตัวสูง โดนไฟช็อตนี่จะตายป่ะเนี่ย ไฟช็อตข้างบนอะ ข้างล่างนี่เข้าไปได้ลงไปได้ปะ กูจะลงมาทำไม <laughs> ลงมาได้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเค โอ้โห เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่ามีตัวบ้าอะไรมานะ อะไรวะ Filation โอ้โห มันเยี่ยม ในที่สุดก็ได้แล้วครับผม ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องกรองน้ำนะครับ โอ้โห ฝันที่เป็นจริง โอเค เสร็จสิ้นไปรีบกลับบ้าน
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
อย่างด่วน แม่งได้แล้วเว้ย เครื่องกรองน้ำ โอ้โอ้โอ้ ฮึบ
Welcome aboard, Captain.
ไป กลับบ้านกัน เราบรรลุแล้วตอนนี้ ไปไหนวะพัง โอเค ไป โอ้โห มันเยี่ยมใส่เข้าไปเลยครับผม คราวนี้เราก็รอ ระหว่างรอนี้ทำอะไรดี ต้องไปเก็บส่วนผสมสิ ระหว่างรอเนี่ย ใช่ไหม เออ มีคนบอกว่า อะไรวะ ไอ้แมกนีเซียมหรือ cash powder นี่แหละนะฮะ มันอยู่ในตัวนั่นหรือเปล่า น่าจะเป็น cash powder นะ อยู่ในตัวไอ้ ไอ้ตัวที่มันวิ่งไล่เรานะฮะ แล้วมันก็ระเบิดตัวใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหา cash powder แหละนะ แล้วก็จะไปที่นู่นด้วยนะ Geological Formation นะฮะ เพราะว่า part ก่อนเราไป Heat Heat Signature ใช่ไหมเออ คราวนี้จะไปที่นี่กัน โอเค ว่าแต่ไอตัว ระเบิดนี่มันอยู่ตรงแถวไหนวะ คือตอนเล่นตอนแรกๆทำไมเห็นบ่อยจังอะ อยู่ในถ้ำอะไรพวกเนี้ย ชอบบิน เอ้ยไม่ใช่บิน <laughs> ชอบอยู่ดีไม่ไม่รู้มาจากไหนฮะ มันระเบิดปั้งใส่หน้า โอ้โห เกือบตายห่า โอเค ผมกลับละ ไอ้สัส Energy เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ โอ้สวยสุดๆ โอเค เดี๋ยวเรา ไป หา power cell นะฮะ รู้สึกว่าผมจะค้าไว้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ โอเค กลับบ้านก่อน อ๋อ ที่จอดอย่างเท่ แต่เท่ไม่สู้มูลภูอะบอกเลย โอ้ พูดแล้วคิดถึงมากมูลภู ต้องไป เก็บใหม่ใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ อุ้ย มาจับ มาจับ มาจับหน่อย กำลังหิว กำลังหิว โอ้ย เออ ใช่เว้ย รู้สึกว่าผม จะคราฟไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ มันเป็นตู้ปลานะฮะ เออ ใช่ใช่เกือบลืมแล้วเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวคราฟ เดี๋ยวคราฟ แป๊บ แป๊บ
Welcome aboard, Captain.
อืม แต่ผมขอดูอันนี้ก่อนนะครับ ว่าจะทำบ้านเพิ่มนะเนี่ย ทำแบบทางเพิ่มอะไรเงี้ย อ่า อืมไทเทเนียมไทเทเนียม โอเค ว่าทำ เป็นท่อขึ้นไปข้างบนนะ ไปชมวิว ไปรับลมซะหน่อย เอ้ย ไม่ใช่กดผิด อ่า เราต้องใช้ไทเทเนียม รัวๆ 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 โอเค เราก็คราฟเลย เดี๋ยวไปข้างนอกก่อนนะ ลืมลืม อ่า ยานบังอีก อุ้ย
Aboard, Captain.
เออ ไปไกล ยานพังๆ <laughs> ยานอย่างพังอ่ะ ขอโทษนะยาน เอ้า ชิบหาย ไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้แล้วก็
Calorie deficiency
เรามีนี่อยู่
detected.
เออ เราไม่แคร์หรอก เรามีนี่อยู่เว้ย โอ้ เรามีทางนี้อยู่ ปึ๊บ เอาอีก เอาอีก เอาให้มันสูงๆหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบั๊กด้วยนะฮะ เวลาแบบ เราทำแล้วให้มัน ถ้ามันเป็นกึ่งๆกลางๆแบบเนี้ย แล้วเวลาเราอยู่ข้างใน ในแบบ อยู่ข้างใน ตัวฐานเราอ่ะ มันจะเป็นเหมือนน้ำมันล้นเข้ามานะ แต่จริงๆมันไม่มีน้ำอ่ะ มันผิดพลาดอะไรไม่รู้นะครับ ก็ รอให้ผู้สร้างเขาแก้ไปนะฮะ อันนี้มันติดเลยไม่ได้เหรอวะ ติดให้กูเลยไม่ได้เหรอ กูถามจริง จะติดอย่างนี้สึกได้ ให้ตายเถอะ ผมที่จริงผมอยากติดตรงนี้เลยนะ มันก็ติดได้นะเว้ย ถ้า เนี่ย เอามาติดอย่างนี้เลย
New technology created.
เอ้าทำไมไม่ได้วะ มึงเป็นอะไรครับ กรรม อ้าว งงชิดชิด งงชิดหายเลย เอา เอาใหม่ เอาใหม่ มันเป็นไรเนี่ย ทำไมมันไม่ได้หรอ อืม เออ แสดงว่าต้องวางในน้ำอย่างงี้หรอ โอ้ ทำไมต้อง อี เซ็งเป็ด ก็ได้ ยอม โถ่เอ้ย ไอตัวข้างบนนี้ช่างมันก่อนดีกว่าวะ นะ ปล่อยมันไป แล้วค่อยสร้างแบบจริงจัง เรายังไม่มีอารมณ์มาสร้างฐานนะตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะอัปเกรดเสร็จแล้วหรือเปล่า อ่า โอเค ตั้งบันไดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูไอ้นี่ก่อน ว่าได้แล้วใช่ไหม เห็นมันขึ้น New Technology มาแล้ว เอากรรม มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ใช่ใช่มันต้องอยู่ในโหมดนั้นนี่หว่า ลืมลืม มันต้องอยู่ในโหมดสร้าง อ่า พอดีเลย มันไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยนี่หว่า โห นึกว่าจะใช้อะไรเยอะ อ้าว เดือกมีที่พอดีอีก เจ๋งอะ อืม มาดูกัน ว่ามันใช้ยังไงเอ่ย มันต้องการอะไรบ้าง เดี๋ยวผมดูกันนะ water หนึ่งเปอร์เซ็นต์ salt หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ้าว อ๋อ คือมันต้องรอใช่ปะ ไม่ได้ดังนั้น โอเค มันจะกันให้เองนะฮะ แต่ว่าต้องใช้เวลานานพอสมควรแหละ เท่าที่ผม จากดูๆนะฮะ ก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควร โอเค เรามาทำตู้ปลาสิ กระจกสองมันไม่ใช่ปัญหาโว้ย กระจก เอา หาไม่เจอซะงั้น อ่า โอเค เรามาแบบพอดีเป๊ะนะครับ ไม่ขาดไม่เกิน โอเค เรียบร้อย กูทำอะไรวะ เออ โอเค กูจะ
Emergency.
อ่า
Starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
ตู้ ปลา ตู้ปลา เอาไว้ตรงไหนดีวะ เปิดมา ขึ้นมาปุ๊บแล้วเห็นเลยอะ ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าวิวตรงไหนดี ตรงไหนวิวดีวะ มันก็ธรรมดาหมดนะ มันก็เป็นทะเลนี่หว่า ลืมลืม โอเค ถ้าเราขึ้นไปปุ๊บ โอเค ผมรู้ละ มันต้องเอาไว้ตรงนี้ เป็นทางที่รู้สึกว่าจะ โอเคที่สุดนะ ไม่ ไม่ถึงกับสวยแต่โอเคที่สุด ปึ๊บ งอ ตู้ปลา สุดยอด โอ้โคตรภาคภูมิใจ มีตู้ปลาแล้ว แต่ไม่มีปลาสักตัว เดี๋ยวต้องไปจับปลานะครับ ตอน <laughs> อย่างแรกต้องกินมันก่อน <laughs> กูไม่มีแรงไปจับปลาเนี่ย ไม่ได้กิน งำ
Vital signs stabilizing.
โอเค งำงำแล้ว ไปแป๊บ
Caution, blood nutrient levels decreasing.
เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสองแล้วนะครับ
Calorie intake recommended.
โอ้โห โคตรเงียบเลย <laughs> โคตรหลอนน่ะเมื่อกี้ โอ้โห ผมมีชะงักเลยเมื่อกี้ ให้ตายเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรวะ <laughs> เฮียตกใจ โอเค เดี๋ยวเราหาไอ้นี่ก่อนนะฮะ หาไอ้ ปลา เราจะเอาปลามาทำ ไว้ตู้โชว์ดีปะไม่ได้มาทำอะไรเออ อาจจะเห็นว่าผมพูดติดขัดนิดนึงนะครับต้องขออภัยเพราะว่า ง่วงง่วงจัดเลยตอนเนี้ย จับ เราจะจับปลามาให้ได้มากที่สุด เพื่อเอามากิน อุ้ยอุ้ยเอา กูเวียนหัวแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้บ้า อู้ ช่วงนี้ผมก็สอบด้วยนะครับผมนะถามว่าอ่านหนังสือไหมโอ้อย่าถามนะ เรารู้กันอยู่ เรานี่ไม่ต้องไม่ต้องอ่านนะฮะหัดพระเจ้าอย่างเดียว อันนี้ก็ต้องก็อ่านนะครับผมนะเพราะว่า ถ้าอยากได้อยากดีอะไรก็ต้องอ่านหนังสือนะครับช่วงนี้ก็สอบด้วยนะฮะ ก็ต้องตั้งใจกันหน่อย <laughs> โคตรพูดดีเลย <laughs> โอเคช่างแม่ง ผมอยากได้ปลาไอตัวม่วงๆนะฮะไอ
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
เอ้าชิบหาย ออกซิเจนอือโอ้ย ลืมดูอ่ะเพลินตลอดเลย รู้สึก texture ออโรราจะดีขึ้นเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป ไปซ่อมยานอยู่นะฮะ มีเวลาสัก part ง่วง เดี๋ยวจับรีบจับปลารีบนอนแล้วเนี่ยอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น จับได้ไหมไหวจับได้อยู่แล้ว ผมจะจับไปเลี้ยงเออ ยิ่งปลาที่ไม่เคยเห็นนี่กูจับไปเลี้ยงแน่นอนอันนี้กูน่าจะจับไปกิน อันนี้เห็นบ่อยอันนี้เห็นบ่อย จะไปไหนจ๊ะ เออ เดี๋ยว ไอ้ปลาม่วงๆอ่ะมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูจะเอาปลามาทุกประเภทเลยไปยัดเข้าไปใส่ในตู้ <laughs> เวลากินก็จับปลาสดๆกินสดๆนะฮะ ได้รสชาติดี โหให้ตาย น่าจะมีแบบเหมือนกับเป็นระบบเทมมาผมมาเป็นฝึกสัตว์อะ ทำให้สัตว์มาเป็นพวกเราได้อะไรเงี้ยพวกตัวใหญ่นะหมายถึง แล้วก็ขี่มันได้อะไรเงี้ยโอ้โห เหมือน เหมือนอาร์คนะครับผมเหมือนไดโนเสาร์อะแหละนะฮะ อันนั้นนี่สุดยอดบอกเลย โอเค ปลาเดี๋ยวลองใส่ดูดิผมผมคนบ้านนอกเลยผมไม่เคยเลี้ยงปลานะ โอ้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่ะ เออ อู้ เด็ดนะเนี่ย เจ๋งจ้ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เยี่ยมเว้ย
New creature
โอเคกินก่อน ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องร้องรำทำเพลงอะไรมากตอนนี้ กินก่อนนะฮะ เดี๋ยวไม่มีอะไรแดก อ่าทำน้ำด้วย โอเคครับสำหรับ part ที่เสียเอ้ย <laughs> อูไปละ <laughs> สมองสมองไปหมดแล้วครับ
Vital signs stabilizing.
สำหรับ part ที่สามนี้ก็ต้องขอจบตอนนี้ก่อนนะครับผมนะไปตอนใหม่ part หน้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาไม่ค่อยเอื้อมหน่วยนะฮะ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอเค เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะได้สตินะฮะ เพิ่งจะรำลึกได้ว่ากูต้องมาทำนะฮะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัพรัวๆเพราะว่าเน็ตก็มาแล้วนะ อะไรก็พร้อมหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ผมเองนะฮะว่าผมจะอยากทำหรือเปล่านะครับ สวัสดีก็บ๊ายบายครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ บ๊ายบาย See you guys. Woohoo.